คำเตือน คลิปนี้เป็นการให้อาหารสัตว์เลี้ยงอีกประเภทหนึ่ง เรียกว่า Barf food โดยอิงตามหลักโภชนาการอย่างถูกต้อง และผู้สร้างวิดีโอนี้เข้าใจความรู้สึกของคนเลี้ยงแมวทั่วไปเป็นอย่างดี จึงอาจมีภาพที่ชวนสยอง เราจึงตั้งใจสร้างบรรยากาศจำลองขึ้นมา เพื่อให้เข้ากับเนื้อหาในวิดีโอ โดยเนื้อหาจะไม่มีภาพหรือเสียงที่แสดงถึงการทารุณกรรมต่อสัตว์ จงใช้สติในการรับชมโดยไม่กดรายงาน